ฝันจักหน่อยเนี่ยบ่ได้บ่ ฝันให้ผมจักหน่อยเนี่ย ฝันว่าจังใดเมื่อคืน
ฝันว่าไปป่าไปดง บ่ได้เลขได้เบอร์อีหยัง ฝันเข้าป่าเข้าดง
ฝันว่าเข้าป่าเข้าดง
คันฝันได้เลขนี่มันสิฝันอยู่ 3 มื้อ
อ๋อ คุณแม่ลานบอกว่าถ้าฝันได้เลขมันจะฝันอยู่ 3 วันนะครับท่านผู้ชม ฝันอยู่ 3 วัน
ฝันอยู่ 3 มื้อ
ฝันอยู่ 3 วัน
ฝันบ่ได้หยังเลย
งวดที่แล้วนี่ฝันได้ตัวไหนนะที่บอกผมเมื่อนั้น
628
628 ตรงๆ เลย แต่ว่างวดนี้
คู่เดียว
งวดนี้แม่ลานยังไม่ฝันนะครับ แม่ลาน
ไม่ได้เลขสักตัวเลย
ไม่ได้เลขสักตัวนะครับ บอกบ้านเฮาก็ได้ครับ บอกบ้านเฮาก็ได้ ยังไม่ได้เลขสักตัวเลยนะครับ
มันยังบ่ได้เลยเหรอ
เอา ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้เลข เดี๋ยวเราไปตามนะ เห็น คุณแม่ลานนะครับ คุณแม่ลานนะครับ ก็วันนี้ผมเดินทางมานะครับ เห็นบอกคุณแม่ลานบอกว่ามีคุณยายนะครับ คุณยายเช้งนะครับ
ยายเท้ง
ไป ยายเท้ง เออ ยายเท้ง ยายเช้งอะไรนั่นแหละครับ คุณแม่เช้ง คุณแม่เท้งอะไรนั่นแหละนะ เดี๋ยวเราจะไปตามตัวเลขกันนะครับ ก็หวังว่านะครับ ตัวเลขที่ได้นั้นนะครับ จะถูกใจท่านผู้ชมนะครับ ผมย้ำนะครับ ตัวเลขที่ผมหามานะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ จะให้ทุกท่านนะครับ ก็โปรดดูนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูมาหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ช่องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ไม่ใช่ว่าดูตัวเลขจากผมไปแล้วก็นำไปซื้อนะครับ ผมก็บอกตั้งแต่ทีแรกนะครับ สำหรับเลขนะครับ ไม่ว่าจะเลขอาจารย์ม้วนหรือเลขอาจารย์ดัง ๆ อาจารย์เด็ด ๆ อะไรก็ไปคำนวณเอาทุกสูตรทุกตัวนะครับ นำมานะครับ ก่อนที่จะมาตัดสินใจ การลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ วันนี้ก็แม่ลานยังไม่ได้นะครับ แม่ลานปกติฝันแม่นมากนะครับ แต่แม่ลานบอกว่าคุณแม่เช้ง คุณแม่เช้งอีหยังเพิ่นนี่แหละครับ โอ้ เว้าไปเว้ามากก็ตกภาษาอีสานบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องนะ เดี๋ยวเราไปตามเกาะติดตัวเลขของคุณแม่เช้งนะครับ ว่าได้มาตัวไหนนะครับ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูกัน แม่เช้งบ่ แม่เช้งบ่
เออ แม่เช้ง
แม่เช้ง แม่เช้งได้เลขแล้ว ใส่เนาะ แม่เช้งเฮียนใส่อยู่ทางนี้บ่ครับ ในเฮียนนี่บ่
เออ หันพุ่น หัน หัน อยู่สวนผัก
แม่เช้ง แม่เช้ง เดี๋ยวเราไปตามกันนะครับ
หัน หัน อยู่สวนผัก ย่างเข้าไป มันย่างไป ย่างไปเรื่อยๆ
สวนผักเนาะครับผม
มีหนทางย่างเข้าไปเลาะเฮียนนั่นล่ะ
อ๋อ เอา ผมนี่ตามให้ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมนี่ <laughs> ฮะ ไส อุ้ย เขาข้างหลังนี่แหละครับ <laughs> หาทางเขาบ่ได้ โอ้ย อันนี้ผงชูรสตัวนี้ พาสวนจับเลยบ่ครับ โอ้ย เสียงผู้ใดเนาะ ทางใดเนาะนี่
มันเป็นบ่ มันเป็นเพลี้ยน่ะ
โอ้ เป็นเพลี้ยเป็นบ่ครับ
อันนั้นบัก อันนั้นมันเป็นเพลี้ย ฉีดยาแล้วมันก็บ่ลงไหม โคลิโดน
อู้ อย่าฉีดยาครับ ใส่ไอ้หยังเขาเอิ้นว่าน้ำมงน้ำหมัก
น้ำหมักบ้านก็คือเก่านี่ เป็นตะโกตาดาดก็เอาใส่อยู่
โอ้โห เป็นไงครับ อยู่บ้านเฮานี่ก็เป็นตามีความสุขแต่ปลูกผักปลูกนี่นี่
พูน ถ่ายเอาแน่พุ่นลูก
โอ้
ถ่ายเอาไปขยายแน่พุ่น บ่อึด มีหยังก็ได้สิมี
ได้ยินข่าวว่าได้อิหยังดีๆ มา
ได้อยู่
ได้อยู่แม่นบ่ครับ
จ้ะ
ได้อิหยัง
ห้ามแพร่ขายเด้มันสิ มันเพิ่นสิบ่ซื้อ
อืม
หลานเขย
<laughs> โอ้ไปบ่อนใดก็มีแต่หลานเขยมีแต่ลูกเขยเนาะครับหลายคักเนาะสิเอาผู้ใดเนาะบัดทีนี้ โอ้
แม่ได้มาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ว่าเลขดอก
ฮะ
เพิ่นบ่ว่าเลขแต่ว่า
เพิ่นบ่ว่าเลข
เพิ่นบ่ให้ว่าเลข
อ๋อเพิ่นอ๋อก็คือว่าไม่ให้บอกว่าเลขว่าเป็นอิหยังเพิ่นบ่ให้ว่าเป็นอิหยัง
เพิ่นว่าบ่แม่นเลขเด้อนี่เพิ่นว่าอายุเพิ่น
อ๋อบ่แม่นว่าเลข
แต่ว่า งวดก่อนหลวงตาเลาก็ถูกตัวนี้มันสิคิวบ่เท่านั้นล่ะมันว่า
อ๋อเป็นเลขหลวงตา
เลขอันปู่เทพ
ปู่เทพ
แม่ไป มื้อนั้นงานวันเกิดเพิ่นอายุเพิ่น59แต่ว่าหลวงตาช่วงนั้นอายุเลา50 15มันก็ออก51น่ะ นี่ตัวนี้ เพิ่นก็คิดเพิ่นก็คักคือกันเดะ อย่าเว้าให้เพิ่นฟังเด้อแต่ว่าเพิ่นปล่อยออกไปได้อยู่แต่ว่าอย่า
อ๋อห้ามบอกคนหลาย
ห้ามว่าเลข ย้านเพิ่นว่า
อ๋อย้านเพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้ดอกบอกผมผมบ่บอกต่อดอกครับ
บ่แม่น ก็ นี่ล่ะแฮ่งมาแอ้งมันเรื่องเลขเพิ่นว่าบ่แม่นเลขเด้อยายเพิ่นว่า อย่าเว้าเรื่องเลขเด้อเพิ่นว่าอายุ
อ๋อ อุ๊ยผมบ่ได้ยินเลยเว้าเสียงดังๆจักหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าถูกอยู่แม่นความเพิ่นเว้าอยู่
บ่ได้เรื่องเลขเพิ่นบอกเป็นปริศนาบ่
เพิ่นบ่บอกปริศนาดอกอายุเพิ่นเพิ่นให้งวดแม่50เดะเพิ่นให้แม่แบงค์50นำ
อ๋อ อายุ
ใส่กรอบไว้อย่างอายุเพิ่น59
59
59
อ๋ออายุหลวงตา59
ค่ะ อายุปู่เทพนี่
ปู่เทพ ปู่เทพนี่
เพิ่นเป็นปู่ เพิ่นผู้ใดเฮ็ดหยังเบิ่งหยังก็ไปเบิ่งนำเพิ่นคิ้วคือหยังนี่
อ๋อปู่เทพ
เออปู่เทพนี่
เพิ่นเป็นคนมีชีวิตอยู่แม่นบ่ครับปู่เทพ
เฮ้ยก็มีล่ะเนาะเพิ่นบ่แม่นคนอันนั้นอันนี้แหมบ่แม่นคนสิไปสะโหลสะเหลคน
อ๋อเพิ่น
แต่กับเมียเพิ่นยังบ่นอนนำเนาะเด็ก
อ๋อแต่บ่แม่นพระบ่แม่นอิหยัง
บ่คันเวลาเพิ่นมาสิงก็เอิ้นเพิ่นปู่เพิ่นนี่ฮักแม่ใหญ่ส่ำ
อ๋อ
เพิ่นเอิ้นป้านี่บักเผิงตานี่เพิ่นก็มาซอยจักว่าเท่าใดนี่ผู้นี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นให้ถูกบ่หลายดอก4-5คนบ้านเราเพิ่นก็เอาแบงค์50ให้นำลางค่าเพิ่นให้เลขนำเด้อ50นี่ มันสิ
50
มีเลขอยู่59อายุเพิ่นบ้านก็63แล้วก็สิมาอัน50แบงค์50เพิ่นลงยันต์ให้อย่างดีเพิ่นอยู่ในเรือนพู้นสิไปใส่กรอบไว้
อืม อุ๊ยให้ผมไปเบิ่งแหน่ให้ผมเบิ่งนำแหน่แบงค์
แหน่นี่จะมาเบิ่งถูกให้เงินเด้อ
เบิ่งแหน่เบิ่ง ให้ผมเบิ่งเป็นบุญวาสนาแหน่เอาคุณแม่เอา
ช่างตัวล่ะคันเว้าล่ะ
เอา คุณยายเอิ้นจั่งใดน้อมีแม่เฒ่ามีลูกสาวบ่นี่
เอ้ยลูกสาวบ่มีดอกหลานสาวตัวนั้นอย่ามาเว้าเด้
โอ้ โอเคครับเพิ่นแหละบุกบ้านอันนี้แซวเล่นๆนะครับอย่าเครียดให้ผมเด้อผมเว้าเล่นเพราะม่วนซื่นหัวแซวซื่อๆเนาะครับ
สาว บ่แล้วอยู่นี่ล่ะยายแปลมาให้เพิ่น
เออ
ยายก็
เอิ้นยายก็สิว่าเฒ่าโพด
บ่แล้วบ่ได้ซีเรียสเด้ล่ะ
<laughs>
ยายบ่ซีเรียสเด้ล่ะ
อาคุณยายเนาะคุณยาย
ก็ยายอยู่ผู้เดียวเนาะ
อ๋ออยู่ผู้เดียวบ่ครับนี่
จ้า
แฟนไปทางใดครับแฟน
บ่แฟนตายโดนแล้ว
อ๋อแฟนเพิ่นไปสบายแล้วเนาะครับเป็นสบายแล้วโอ้อยู่ผู้เดียวก็บ่เป็นหยังดอกครับ
โดนแล้วยายอยู่52แล้ว
อืม อ๋ออันนี้นะครับ คุณยายเช้งนะครับ บอกว่าได้ตัวเลขมานะครับ ได้ตัวเลขมาจาก ปู่เทพนะครับก็ถ้าเกิดว่าแบบ คุยไปอีกอย่างหนึ่งก็ เป็น ร่างทรงนะครับจะว่าร่างทรงก็ว่าได้นะครับ
อย่าบอกเด้ออย่าไปขยายไปถึงเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเนาะ
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ เสื้อก็ยันอย่างดี
โอ้
นี่ล่ะเพิ่นสิลงหยังหมดเดะนี่
อ๋อปู่เทพเพิ่นให้เงินแบ่ง50มาไว้นี่
จ้า กับเสื้อกันหนาวแขนยาว
โอ้
โอ้ย
ในหลวงผูกรัชกาลที่เก้าตัวครับนี่
จ้า นั่นล่ะ
โอ้ยเอาเลขนี่แล้วนี่แต่เป็นผมก็เอาเลขตัวนี้แล้ว960นี่แล้ว
ก็อย่าปากกันได้ไหมกันดึกแล้ว ว่าเดี๋ยวยายบ่แพ้ไผเด้บัดรุ่น
อีย่านเพิ่นด่าว่าติเพิ่นบ่ว่าดอกสิได้เฮ็ดบุญนำกัน
เอ้ย
เดี๋ยวให้ผมเบิ่งก่อนจักหน่อยผมเบิ่งจักหน่อยก่อน
เบิ่งโลดเบิ่งโลด
เอานะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ปู่เทพนะครับ เอามาให้คุณแม่เช้งคุณยายเช้งนะครับ วันเกิดเพิ่นเนาะ
จ้า
วันเกิดเพิ่น59ปี59โอ้59ท่านบอกว่าเป็นปริศนานะครับ อันนี้เป็นธนบัตรนะครับแบงค์ละ50บาทนะครับ
เพิ่นสิแจกซุคนล่ะที่ไป
แจกทุกคนคล้ายๆว่าเป็นปริศนาตัวนี้
จ้ะ จ้า เพิ่นสิแจกทุกคนคนไปนำกัน เพิ่นก็ให้แต่คนที่ฮักแก่นล่ะผู้บ่ฮักแก่นเพิ่นก็บ่ให้ไปนะ เพราะว่ายายมันฮักจักเป็นแต่ใดแต่ใดเพิ่นให้ เพิ่นมาแจกซองยายก็เพิ่นไป ใส่ซองไป200เด้คนทำบุญได้นี่บ่แม่นคนธรรมะธัมโมแบบนี้
นี่นะครับเป็น
ยายนี่ล่ะ
ปู่เทพ
จ้ะ
คล้ายๆว่าเป็น ร่างทรงนะครับเป็นร่างนะครับเป็นร่าง
เพิ่นเอาอันนั้น เพิ่นสิเอาลูกแก้วลงน้ำไปสิยายไปจำพรรษาอยู่นำเพิ่น7 ปีพี่ลูกแก้วซ้ำพี่เพิ่นหลุดลงไปนำน้ำขึ้นมาสลบตายหมดเลยยายสวดคืนมาเลย
ครับ
นี่ล่ะว่ามันอันนี้เอง
เอาถ้าท่านใดชอบนะครับ ปริศนา แบงค์50แบงค์50รัชกาลที่9รัชกาลที่9แล้วก็ตีผมก็950เด้อครับ
แล้วแต่
อันนี้มัน960เนาะนี่ตัวเลขนี่
แล้วแต่
โอ้ย
เขาไปกดเงิน
อ่ะขอบคุณคุณ ยายนะครับคุณยายเช้งนะครับสำหรับตัวเลขขอให้มันๆเด้องวดนี้
จ้า จ้า
ให้โชค เดี๋ยวจะไปหลุนอยู่น้ำอยู่จักใบหาลอตเตอรี่ก่อน
จ้า
50 96 960นี่แหละ
ยายว่าสิซื้อแล้วบ่ทันได้ไปซื้ออยู่นี่ เสื้อเพิ่นก็สิเพิ่นสิมีตัวยันใส่เสื้อขาว
เสือ
เสื้อเพิ่นก็ให้
เอ๊ะผมเบิ่งเสือได้บ่ผมอยากเบิ่งยันในเสือไหม
อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่อีกแล้ว
ผมขอเบิ่งเสือเนี่ยผมขอเบิ่งเสือเนี่ย
บ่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  บัดรุ่นจังมาเบิ่งมาได้แล้ว
เบิ่งโอ้ว่าเป็นหยังเอานี่ก็ได้
บัดรุ่นจังมาเบิ่ง
เบิ่งงวดหน้าเดี๋ยวผมมาเบิ่งเสือได้อบัดนี้
ไปเทื่อละอย่าง จ้า มึงไปเทื่อเดียวไหล
หนาวบ่อยู่บ้านเฮา
หนาว
หนาวเนาะ
ยายก็อยู่ตามเรื่องยายไปจั่งซั้นล่ะลูกเอ้ย
เอออยู่จั่งซี้ล่ะครับบ้านเฮาครับ สิเฒ่าซุคนนั่นล่ะครับเฒ่าซุคนนั่นล่ะแม่นบ่ ผมก็สิเฒ่าไปหน้านั่นล่ะแต่มันสิฮอดบ่ล่ะ
เท่านั้น เออ จักแหล้ว
ซุมื้อนี้เนาะ
มันหั้งบ่คือสมัยแต่กี้ว่าหมู่พุ่นหมู่ยายนี่มันทันตำข้าวตักน้ำแก่น้ำสร้างมันบ่มีโรงสีคือซุมื้อนี้ไปสีข้าวบ้านอื่นหาบขอยืมเบิด
อืม <laughs>
สมัยซุมื้อนี้เขาสบายกินข้าวก็ใช้โรงสี
กินข้าวกับ